แล้วมาดูว่าได้อะไรบ้าง คือตอนแรกกลับมาเอาแค่นิดเดียวแต่แบบกูว่าหลายพัน
ฮัลโหล สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ Yuiyee จะมาช้อปปิ้ง ซึ่งเมื่อเช้าเว้ยก็ไถมือถือไปใช่ปะเออ ก็ไถไปไถมา เอ้า จาคอบ อ่านถูกปะอ่านว่า Jacob เหมือน Twilight หรือว่าจาคอบวะ เออ Jacob อะแบรนด์กระเป๋าอะเออ มันลดราคาถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวานี้ สี่สิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง เชียร์พอมาดูเว้ยแม่มันอยู่ใกล้บ้านมากโรงงานอ่ะก็คือแบบมาซื้อที่โรงงานเลยซึ่งตอนนี้เราก็มาถึงแล้ว แล้วเป็นไง ใจก็แบบเฮ้ยมีอะไรบ้างวะคือเราอ่ะจะเป็นโรคจิตตรงที่ว่าเราชอบกระเป๋าพวกกระเป๋าหนังกระเป๋าเอ่อแบบกระเป๋าตังกระเป๋าถืออะไรแบบเนี้ยมันก็เป็นธรรมดาสำหรับผู้หญิงเนาะที่แบบมันจะมีซื้อไว้แบบถึงแม้ว่ามันจะเต็มตู้แต่มันก็รู้สึกว่ามันยังไม่พอมันยังไม่เหมาะกับบางชุดมันก็ต้องมีเพิ่มทีเนี้ยเราก็เลยแบบอ่ะไหนๆก็ราคาโรงงานไปดูเหอะซื้อไว้ก็ไม่น่าจะเสียดายอะไรซึ่งเดี๋ยวตอนเนี้ยเราก็มาจอดรถในซอยเนาะแล้วเดี๋ยวกำลังจะเดินเข้าไปดูว่ามีอะไรบ้างไปดูกันโอเคแล้วตอนนี้ซอยมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะเราจอดรถไว้ข้างหลังแล้วก็เดินมาเพราะว่าเราไม่แน่ใจว่ามันจะมีที่จอดหรือเปล่าก็เลยจอดไว้ตรงข้างถนนในซอยทีนี้เดี๋ยว มาดูกันว่า ข้างในมีอะไร มาถึงแล้วดูง่ายๆนะมันก็จะมีไอเนี่ยธงสีสีตรงเนี้ยสังเกตง่ายมากเดินมาก็จะเป็นหน้าโรงงาน อ๋อ โอเค โอเคอันนี้ก็ สิบห้าบาท โอ้โหดีงาม เอาไว้ใส่อะไรบ้าง เอออันนี้สวย พวงกุญแจ อืม อันนี้สวยอ่ะ ห้าร้อย อุ้ย ราคาป้ายเลยใช่ไหมคะ เก้าร้อยหนังแท้อืม เอออันนี้สวย ขอดูข้างใน มันก็จะมีกระเป๋าถือราคามันก็จะตามป้ายอันนี้สามร้อย โอ้ตาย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  อันนี้ก็สามร้อย ซื้อแล้วไม่รับคืนนะเพราะว่าราคามันเซลล์แล้วจริงๆอืม อันนี้ก็สวย โอเค นี่นี่นี่ อือหืออันนี้ต้องจัด เออ อันนี้เอาไว้เป็นเซตปีใหม่ก็สวยนะเนี่ย เนี่ย กระเป๋าตังค์ อันนี้ร้อยเดียว โหล เลือกของเสร็จแล้ว แล้วมาดูว่าได้อะไรบ้าง คือตอนแรกกลับมาเอาแค่นิดเดียว แต่แบบกูว่าหลายพัน <laughs> มาดูนะ คนเริ่มมาเยอะแล้วอะ นี่ก็กระเป๋าหนังวัวลายจระเข้ นี่กระเป๋าถือ เนี่ย ดูดิ เป็นหนังแท้ แก อันนี้ก็หนังวัวแท้ กระเป๋าตังค์ อัดลายจระเข้ อันนี้ก็กระเป๋าถือเป็นหนัง พี ยู เนาะ สองชั้นมีซิป แล้วก็ที่เราชอบมากเลย นี่ กระเป๋าเงินใส่เหรียญ ซึ่งเป็นหนังแท้แล้วเราแพ้อะไรพวกนี้มาก ดูดิ เนี่ย แล้วก็จะมีพวงกุญแจ ซึ่งมันเหมาะมากเลยกับงานคริสต์มาส งานปีใหม่ แล้วก็ มีที่ใส่นามบัตร อือหือ ดูที่ใส่นามบัตร นี่กระเป๋าหนังเนาะ ดูดิ แต่ เนี่ย มี มีดีไซน์อ่ะ โอเค แล้วก็ อันนี้เราชอบ เราก็ไม่รู้จะเอาลายอันไหนดี เราก็เลยเอามาสองลาย เฮ้ย มัน มันดีงามมาก เนี่ย ดูดิ บ้าบออ่ะ แล้วก็อันที่ proud to present เป็นใบ เป็นใบที่แบบเดินเข้ามาแล้ว กรี๊ดเลย คืออันนี้ คือแกดู เนี่ย สาย สายมันดีอ่ะ ดูนะ แล้วมันมีแบบ ใส่ได้เยอะอ่ะ เนี่ย มีซิปหนึ่ง ซิปสอง แล้วก็มีอันนี้ คือแบบมันดีงามมากเลย เอามาสองสีเว้ย มันมีสีดำ นี่ อันนี้เป็นสีดำ ซึ่งแบบทรงเดียวกัน คิดว่าน่าจะเอาไปใช้เอง <laughs> โคตรสวย โอเค แล้วก็อันนี้เป็นหนัง พี ยู เป็นกระเป๋าสีดำเนาะ เอาไว้ใส่ ซึ่งมันแบบถูกมาก เดี๋ยวก็รู้ โอเค ไปละ จ่ายตังก่อน อ่า ฮัลโหล ตอนนี้ก็ช้อปปิ้งเสร็จแล้วแล้วดูของ ได้ทั้งหมดของที่โชว์ไปเมื่อกี้สองพันเท่าไหร่วะ สองพันสามร้อย แปดสิบบาท ได้ไปเยอะมาก ซึ่งมันคุ้มมากแก ทำยังไงดีฉันตื่นเต้น เดี๋ยวแป๊บนึงพ่อ เออ นั่นแหละ ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็รีบมาซื้อก่อนวันที่ ยี่สิบเก้า นี้ เพราะว่าของมันโอเค คือถ้าเกิดเลือกให้ดีอ่ะมันก็จะมีของหลายแบบเว้ย มันก็จะมีทั้ง เอ่อ ไอตัวที่มันเป็นพวงกุญแจ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะซื้อไปเป็นแบบของขวัญปีใหม่ แจกคนเลยแบบเนี้ยพวงกุญแจสามอันร้อยอ่ะ แล้วเป็นสายหนังแท้หนังวัวแก คือซื้อไปแจกแบบยังไงมันก็แบบไม่เสียดายตังค์ที่ใส่นามบัตรแบบอย่างสวยอะ่ะ เออ ก็นั่นแหละ ก็ต้องมาลองนะคะ โอเค วันนี้ก็จะมารีวิวแค่นี้แหละ หวังว่าเพื่อนๆ จะมีเวลามาช็อปที่โรงงานนะคะ บาย